อันดับที่ 6 เอลฟ์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมหาเทพอิลูวาทา โดยเอลฟ์จะมีชีวิตที่ยืนยาวเท่ากับอายุของโลก เสมือนเป็นอมตะ คำว่าเอลฟ์มาจากคำโบราณ เป็นชื่อเรียกของชนเผ่าเอลดา หรือหมายถึงประชากรแห่งแสงดาว เอลฟ์ทรงภูมิปัญญาและความดีอยู่ในสถานะคล้ายเทพ เอลฟ์จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือพวกที่เดินทางจากตะวันตก ข้ามเทือกเขามิสตี้ และพวกที่ไม่ไป เอลฟ์ที่ไปทางตะวันตก เรียกรวมๆว่าเอลดา ซึ่งได้แบ่งย่อยออกเป็น3เผ่าใหญ่ๆ ได้แก่ เผ่าวันยา เผ่าโนดรอ และเผ่าเทเลลี ซึ่งทั้ง3เผ่านี้จะข้ามทะเลไปยังแดนเทพ แต่มีเอลฟ์เผ่าเทเลลี บางส่วนที่ข้ามเทือกเขามิสตี้มาแล้ว แต่ไม่ได้ข้ามทะเลไป เอลฟ์เหล่านี้เรียกว่าซินดา ส่วนเอลฟ์ซิลวันแห่งเมิร์สวูดคือเอลฟ์เผ่าเทเลลีที่ปฏิเสธจะข้ามเทือกเขามิสตี้